โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเล่นบอลลูนด่านใหม่กันนะครับ ก็ขอโทษด้วยที่ครั้งนี้อาจจะลงช้าไปหน่อย เพราะว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยว่าง ใครที่ปกติดูเป็นประจำเนาะ ก็น่าจะพอรู้วิธีเข้าไปเปิดโพยดูแล้วแหละ ถ้าอยากแบบดูเร็วๆก็แวะมาดูใน Facebook Live ได้นะครับ ผมกว่าจะตัดลง YouTube ไม่รู้จะลงวันไหนเหมือนกันเนาะ หรือว่าใครอยากเร็วๆก็ดูแผนที่เอาก็ได้ช่วงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขยายแผนที่ให้ดูก่อนเผื่อใครจะแคปจอไปนะ นี่นะ จากเว็บ AFK Guide นะครับ โอเค สำหรับกลไกด่านนี้นะ สำหรับคนที่ไม่อยากลอกแล้วก็อยากเล่นเอง ก็มันจะเป็นการให้คุยไล่ไปตามแต่ละหมู่บ้านเรื่อยๆเนาะ ก็แล้วก็จะมีให้ เก็บลูกโอ๊กนะ ขึ้นไปสู้ข้างบน ทำตามที่มันบอกไปเรื่อยๆ แล้วก็เอาลูกโอ๊กมาอัพของตรงนี้ ก็อัพตามทีมที่เราเล่นเป็นหลัก โอ้ย มันไม่ให้เดินไป ก็อัพตามทีมที่เราเล่นเนาะ ว่าใช้ตัวไหนเป็นตัว damage หลัก หรือว่าอัพพวก เพิ่มพลังงานหรือว่าพวก CC แบบที่ผมอัพก็ได้นะครับผม ก็ เสร็จเราก็ต้องมาทำ Challenge ตะวันจันทราอะไรเนี่ย เพื่อ ให้ได้สัญลักษณ์มา 2 อันเนาะ แล้วก็สัญลักษณ์อันสุดท้ายก็คือต้องเก็บตะเกียงมา แล้วก็เอาไปเผาภูเขาไฟแล้วก็เอามาแลกที่หมู่บ้าน ก็จะได้สัญลักษณ์ครบ 3 อัน แล้วก็เอามาเปิดประตูไปสู้บอสได้ สู้บอสเสร็จก็วาร์ปกลับมา เนาะ ส่วนถ้าใครอยากแก้ puzzle เองก็ ตรงเนี้ยก็น่าเล่นอยู่ ที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ เป็นทำตาม quest อย่างเดียวนะครับผม ก็ น่าจะไม่มีอะไรมากสำหรับด่านนี้เนาะ ก็เดี๋ยวนั่งเล่นตามแผนที่ไปเรื่อยๆชิวๆ วันนี้ก็เป็นวันเซ็งๆนะ มีทั้งไฟไหม้ทั้งเรื่องวัคซีนเนาะ ประเทศไทย อันนี้มันให้แลกของแล้ว จะได้เล่นง่ายขึ้น เอาอะไรดีดูก่อน ไปไหนต่อวะ9 7 ด่านนี้ยาวจัง ขวาซ้ายบนล่าง ขวา ซ้าย บน ล่าง ขวาล่างซ้ายบน ซ้ายล่าง ขวาบน เก็บกล่อง อันนี้บนล่างซ้ายขวา ต้องไปที่ภูเขาไฟ แล้วกลับมาที่หมู่บ้านตรงนี้ โอเค ครบแล้ว ลอกโพยอย่างเดียว โอเค รางวัลที่ได้มาตอนแรกลืมดูด้วยแฮะ ว่าได้อะไรบ้าง แต่ว่าเห็นมีตั๋วสตาร์เกต10ใบนะ ก็สตาร์เกตแบบที่บอกทุกครั้งนะครับ ก็ตัวที่น่าปั้น ก็ควรสตาร์เกตเนี่ยควรจะเลือกเฉพาะตัว Celestial กับ Hypogean ที่ไม่มีขายในร้านเนาะ ตัวที่น่าปั้นจริงๆก็จะมีแฟด ทารีน เอาหน้า แล้วก็ลูเคเซีย 4 ตัวนี้นะครับผม เรื่องลำดับเนี่ยก็แล้วแต่คนเนาะ ตอนนี้เห็นว่าเอาหน้าค่อนข้างมาแรงกับลูเคเซีย ก็ลองเลือกดูชอบตัวไหนก็ปั้นตัวนั้นก็ได้นะครับ ส่วนแฟดนี่ออกจะเป็นตัว support หน่อย ก็ดีในแบบพวกกิจกรรมตีบอสอะไรพวกนี้ แต่ว่าอาจจะไม่ต้องรีบปั้นเป็นตัวแรกๆก็ได้นะครับ ตอนนี้ปั้น3ตัว ก่อนหน้านี้ไปแล้ว ตอนนี้ก็ปั้นเอาหน้าต่อ แต่ว่าน่าจะเปิดไม่ได้ง่ายๆเท่าไหร่ ไม่ได้เลย ก็สำหรับ Stargate มันก็จะการันตีที่7ครั้งนะ ส่วนใหญ่6ครั้งก็จะได้ละ เปิด6ครั้ง60ใบ แต่ว่า7ครั้งนี่ค่อนข้างการันตีได้ตัวหนึ่งนะครับผม ส่วนไอ้เพชร 30,000 เนี่ย ผมเล่นมาตั้งนานก็ยังไม่ได้เลย โอเค ของอย่างอื่นมันได้อะไรบ้างก็ไม่รู้ ไม่ได้สังเกต ก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะ โอเค วันนี้น่าจะพอแค่นี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในไลฟ์นะครับ แล้วก็ทุกคนที่แวะเข้ามาดูวิดีโอย้อนหลังด้วย หรือว่าคนที่ดูอยู่ใน YouTube ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยทั้ง YouTube ทั้ง Facebook กดให้หมดนะครับ ก็ ยังไงวันนี้ก็สวัสดีครับ